ฝากกดไลค์กดแชร์และตามอะไรกันเลยว้าว
Sorry ass D J.
โย what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดวันนี้บังเอียดจะพามารีวิวปลาที่บังเอียดจับมาได้ทุกคนไปดูกันว่าจะสวยงามสักแค่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์และตามอะไรกันเลยว้าวไป นี่ทุกคนปลาที่บังเอียดจับมาได้เดี๋ยวบังเอียดจะรีวิวให้ดู บอกเลยว่าสวยๆทั้งนั้นดูทุกคน นี่ โอ้โหใครสนใจทักไม้เดียวนี้นี่ตัวนี้บังเอียดจะดูตัวนี้โคตรหล่อทุกคนนี่ ทุกคนนี่ หล่อมากโอ้โห ตัวนี้ก็หล่อทุกคน มีแต่ตัวหล่อๆทั้งนั้นเลยทุกคนดู นี่ตัวนี้ก็หล่อ ตัวนี้ก็หล่อ โอ้โหหล่อทุกตัวทุกคนดู อือหือ อันนี้คือน้ำที่บังเอียดพักไว้นะทุกคน ไว้เป็นน้ำปลา และอันนี้คือบ่อสำเร็จแล้วก็นี่พ่อพันธุ์มันอยู่ในนี้ทุกคนบังเอียดจะดู ไม่รู้มันจะขึ้นไหมนะ มันไม่ขึ้นนะทุกคน มันแอบอยู่และในนี้ก็ป่านกยูงทุกคน บ่อธรรมชาติของเอียดเดี๋ยวบังเอียดจะพาน้องๆไปตักปลา นะครับโน่นข้างล่าง เดี๋ยวเราจะตักปลาแล้วก็ย้ายปลาโน่ ตักย้ายจากบ่อเล็กๆไปบ่อใหญ่นะเพื่อให้มัน ได้โตขึ้นไวๆ เพราะว่านี่ทุกคนไม่รู้ใครมาลักปลาบังเอียด ใครตามนี่ปลานี้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เอฟ ซี ครับ
โอเค เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย
ให้ว่าไป
นี่ทุกคนบ่อยักษ์บังเอียด บ่อนี้เนี่ยบ่อธรรมชาติบังเอียดจะเลี้ยงปลาช่อนดีไหมในนี้ อันนี้ฟาน
เลี้ยงเลยเลี้ยงในนี้เลย
นี่เซ็งเลยเนาะมันตายหมดเลยเนาะ
ใช่
นี่
ไปหมด เอฟ ซีไม่รู้ใครมาแล้ว
เดี๋ยวบังเอียดกะว่าจะตักในนี้ด้วย แต่ว่า
พี่ปะ
มันขึ้นนั้นแล้ว
ทำไร
เนี่ยมึงอยากจะได้ปลาบ่อนี้อ่ะโอ้โหนั่นแม่มัน นี่แม่มัน ปลานี่แม่มันนู่นนู่น
นะ
นั่นแม่มัน
ไหนเอ้ยตกกระโดด
เว้ยโอ้โห โอ้โห
ไป
ดูดูเอาไปไหนแล้วทุกคน
ไป ปลามันไป
สวนแล้วเหรอ
ใช่
ตอนนี้เนี่ยอยู่นี่ นี่คนเราได้แม่มาแล้ว
จะเข้าไป จะเข้าไปจับ
นั่นคน เจอแม่มันแล้วทุกคน อันนี้คนเราได้แม่มาแล้วนี่ มีคนแม่มัน นี่แม่มันทุกคน โอ้โหแม่พันเลยอ่ะทุกคน
ฮะ
แม่พันเลยอ่ะ
ไหน
นี่ดูทุกคนแม่พัน
ไหนไหนไหนทุกคน
เดี๋ยวมันจะพาไปบ่อนี้
ทุกคน
แม่พันแม่พันแม่พัน นี่มันจะไปในบ่อนี้แม่พันนี่ นี่มันจะตักปลามาปล่อยบ่อนี้นะทุกคนดู อ๋อ ไหนแม่พันหลุดแล้ว ไปแล้วทุกคน แม่พันไปแล้วไม่รู้ไปไหนแล้วแต่ว่า นี่คนมันจะมานู่นคนปลา นี่บ่อธรรมชาติสวยของแท้ โอเคเรามาตักบ่อนี้ ที่จริงมันจะตักบ่อนี้ลงไปในนู้นเยอะๆ แต่ว่ามัน นี่ อะไรทุกคน บ่อนี้คือโอ้โหนี่ทุกคน ปลากัดมีนะของมึงเย็นบ่อนี่ มาตักต่อ เราจะตักปลาบ่อนี้นี่ไม่พันเลยไหม นี่ทุกคนมึงเห็นดูอยู่โอ้โห แต่บ่อมันติดเป็นธรรมชาติแล้วฟันเนาะ
ไหน
นี่แต่บ่อนี้นี่
โอ้โอ้ใช่
บ่อนี้นี่เขียวปื้ดไหมทุกฟัน
โอ้ใช่ ใช่ครับทุกคน
โอ้โหแต่มันมองไม่ก็เห็นแล้วป่านี้ทุกคนเนาะ
เออใช่
อืมเดี๋ยวมึงเห็นจะมาตักบ่อนี้แล้วนี่บ่อนี้มีปลาไหม
มองเห็นเลย ไม่มี
อืมเรียบร้อยทุกฟัน มีปลากัดหรือเปล่า
ไม่มี
อ๋อนี่มึงเห็นเจอปลากัดทุกฟัน
ไหน
นี่ทุกคนมึงเห็นเจอปลากัด มึงเห็นเจอปลากัดทุกคนนี่ ทุกฟันนี่ปลากัดทุกฟัน
ไหน
โคตรสวย นี่ทุกคนมึงเห็นเจอปลากัดโคตรสวยพ่อพันเลย โอ้โห
ไว้เดี๋ยวน้องขอลองจับมัน
นี่ทุกคน
น้องขอลองจับมันดู
ปลากัดพ่อพันเลยดีมึงเห็นได้มานะ
ขอจับหน่อย
นี่คุณ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลงไปอย่าลงไปทุกฟัน
ขอจับหน่อย ไม่น่าจะจับ
มึงเห็นได้ปลากัดพ่อพันแล้วทุกฟันมาดู นี่ทุกคน นี่คุณ
ไหนน้องขอจับหน่อย
นี่ทุกฟันดูนี่
อุ้ยขอจับหน่อย
โอ้ปลากัดพ่อพันสวยมาก
ขอจับหน่อยปะ
ไม่เดี๋ยวป้าจะพาไปใส่ในในนู้นไว้ในขวดไว้เพราะว่าจะว่าจะเลี้ยง ป้าจะเลี้ยงนี่
น้องจะน้ำน้องจะจับ
เดี๋ยวป้าพาไปใส่ก่อน ใส่ขวดไว้ก่อนนะ นี่ป้าใส่ไว้ในนี้ก่อนนะ เนี่ยที่ป้าป้าใส่ไว้ในนี้ก่อน นี่คุณดูผมอยากได้ปลากัดนี่ปลากัดยักษ์เดี๋ยวมาดูกันว่าบ่อที่น้ำแห้งของเราจะได้ปลากัดอะไรกี่ตัวนะ นี่ฟันป้ามาใส่ไว้ในนี้ได้นะ นี่เดี๋ยวเราค่อยมา เดี๋ยวมาดูไปดูดิมันยังกี่ตัวเหลือไปดูดิ เดี๋ยวเราตักใส่ในนี้ดีกว่ามา มาเร็ว มาดูสิว่าได้กี่ตัว
ว่าจะกี่ตัวไหม
เฮ้ยทุกคน มันมาอยู่ในนี้ทุกฟัน ตักดูดิ ได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ได้ตักเลย เอ้ยไม่ได้วันนั้นมันเห็นปะตามเองมา
ไป
เดี๋ยวมันขี้หมดเดี๋ยวทุกฟัน
ดู เฮ้
อยู่นี่หรือเปล่าเอ้ยทุกฟัน
อะไร
เข้าหน้าป้าเร็ว
เฮ้
ดูดิว่าปลาอยู่ไหม ไหนดูดิโอ้ยน้องปลาเจอเร็ว
ไหน
ปลาเจอเร็ว
อยู่ไหน อยู่ไหนปะ
เดี๋ยว เดี๋ยวโยนในนี้ลงไปในข้างล่างก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นมาเรา
เฮ้
เพราะว่าเรากลัวว่าปลาจะอยู่ในนี้นะทุกฟันเหรอ
ไหนอ่ะ
นี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวว่าปลาอยู่ในนี้นะ เราต้องส่งมันลงไปก่อนอ๋อ เผื่อว่ามันจะมีปลาทุกคน ใช่ไหมทุกฟัน
น่าจะใช่
เดี๋ยวป้าส่งไปนั้นก่อนนะเฮ้ย
โอเค
ไอ้นี่
เฮ้ย
ไม่มีปลาใช่ไหม
เอ้ยไม่มี
โอ้ยเออเออ
ไม่มีแล้วไม่ใช่
โอ้โหทุกคนมันแห้งเลยทุกคน เสียดายมากเดี๋ยวป้ายังไงจะแกจัดการเอง
เสียดายมากเลยป่ะ
เฮ้ยนี่มีปลาไหมดูดิ
ไหน
เดี๋ยวค่อยขนเรา
โอ๊ย
มั่วมันแล้วขนไปขนมานะป้าเนาะ
ใช่ขอลองจับ
เดี๋ยวป้าดูก่อนเล็กก่อน นี่ตรงนี้มีไหม ตรงนี้มีแต่กบไม่มีปลา
ฮะ
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน
มีแต่อะไรอ่ะ มีแต่กบเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูว่ามีปลากี่ตัว
บ้านมีแต่กบเหรอ
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหตรงนี้ นี่ทุกคน
มีปลาบ้างเหรอ
เมื่อกี้เราได้ปลากัดแล้วใช่ไหม โอ้ย เรียบร้อยเลยทุกฟาน มาดูซิว่ามันจะได้ปลากัดเพิ่มหรือเปล่าทุกคน เมื่อกี้เราได้พ่อมันแล้วตัว นี่คนเราลองเลยดิ น่ามีแนวนี้นะ เดี๋ยวมันจับดูดูนะ น่าจะมีเลยเงี้ยว่า มันไม่น่าจะโอ้ยเจออีกแล้วทุกคนนี่ เงี้ยเจออีกแล้วดิฟาน เงี้ยเจออีกแล้ว นี่คนเงี้ยเจออีกแล้ว ปลากัดอีกแล้วทุกคน นี่เจอปลากัดอีกแล้ว นี่นี่นี่หัวกลัว เนี่ยมันเงี้ยเอาที่ใส่มาแล้วไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวมาดูว่า มันจะมีสักกี่ตัว ดูดูดู โอ้โห นี่เยอะมากเลยทุกคนตรงนี้ มันน่าจะไปอยู่ตรงนี้ อือ มีไหมข้างบนนี้ อือ ไหนอะ ไหนอะ พี่ฟานป้าเจออีกแล้ว
ไหนเดี๋ยวน้องจับเอง
นี่อยู่หาอยู่นี่หาอยู่ข้างหน้าน่ะมันมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
มาเดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องจับเอง
เดี๋ยวป้าดูอยู่ป้าดูอยู่ว่ามันมีตัวใหญ่ไหม
เอา
ดูดิฟันดูแถวนั้นดิ ดูแถวนั้นดิ
แถวนี้ไม่มีอ่ะ
ไม่รู้มันติดอยู่นี่ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวป้าเอานี่ออกมาก่อน
น้องจะจับ
เมื่อกี้เราได้นะทุกคน เดี๋ยวนะ
น้องจับ
เฮ้ยได้เลยได้แล้ว
ไหนไหน
นี่เนี่ยตัวหนึ่ง อันนั้นได้เลยตัวหนึ่งแล้วนะช่วยเลยฟัน
ไหน
นั่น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 
อุ้ยคน
นั่นตายไหม
โคโลจับดู
อันนั้นว่าอยู่ว่าอยู่เดี๋ยวเอาอีกไหม
เขาจับ
เดี๋ยวดูก่อนมีเลยไหม โหได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่ฟัน
ไหน
ได้แล้วนี่ตัวหนึ่งเรา
เอามา
ในคนดวงเรา น่ะ
เอามา
ได้ไหม
ไหนอะ
นั่นน่ะ
อยู่ไหน
อันนี้
ไหน ใกล้ๆต้นไม้เหรอ
ไหนเอาที่ตักมาดิ หนูก็ว่าน้ำแข็งมาน้ำฟันไปกินไหม โอ้ยดูฟันนี่ปลาได้แล้ว นี่ปลาไหม ปลาไหม
เอา เอาแบบช็อกโกแลต
ได้ไหมทุกคนได้ลูกกบเหรอ ไหนทุกคน
ไหนลูกกบ
ลูกกบโอ้ยลูกกบ
ไหน
นี่มีได้ปลาหลาวด้วยปลาตัวนึง
ไปไหนลูกกบ
นี่แม่มันแม่มัน แม่ปลากัด
ไปไหนลูกกบ
น่วงเห็นเจอลูกกบไป
ไปแล้วเจอแล้ว
ไหนเจอลูกกบนั้นแม่ปลา
เอาไหน
ปลาเอาปลาด้วยมีกบ
น้องอยากเอาน้องอยากเอาไว้นะ
อืม มินขี้อ่ะไอ้เนี่ยได้ปลาตัวของเรา
โอ้มา
นี่ได้ปลาตัวของเรานี่
ปะ
นั่นกบจะไปจับมัน
ไม่
นั่นทุกคน
กี้ เมื่อกี้น้องเห็นเหมือนปลาเลย
ปลาเลยเหรอ
ใช่ปลาหมอไหม
โอเคเดี๋ยวป้าจะเทลงในนู้นดีกว่านี่มีปลาอันนี้ด้วย ปลาหัวกลัว
เอามา
ครับ
มาเดี๋ยวน้องเก็บ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไปไปทุกคนเดี๋ยวเราพาอันนี้ไปปล่อยก่อน
ปลาอะไร
พาไปปล่อยตัวผู้เลย นี่ทุกคน เราได้มาแล้วเลย นี่ทุกคนมันอยู่นี่ทุกคนนี่ นี่มาดูมาดู นู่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 ปลากัดนี่ตรงนี้ก็ปลากัด นี่ทุกคนมาดู ปลากัดปลากัดตัวสวยเลยทุกคนเออ ไปไหนแล้วทุกคน นี่ นี่เจอแล้วทุกคน นี่ทุกคน ตัวนี้ก็สวยเป็นหางใบโพด้วยทุกคนตัวนี้ ดูเดี๋ยวเราก็ไปเก็บ เดี๋ยวเราไปเก็บสองตัว แต่ตัวนี้เราก็จะปล่อยในนี้ ให้มันไปขยายพันธุ์ต่อ อ้ายทุกคนโอเคลงไปเลยนะ โอเค ไป เราไปเก็บสองตัวนู้น เก็บสองตัวนู้นพาไปขยายพันธุ์ต่อ ตัวนั้นเราค่อยมาแต่งเดี๋ยว โอ้โหสุดยอดไปเลยปะ เก็บได้สองตัวเลยนะทุกคน นี่ ปลากัดของแท้ทุกคน นี่คน นี่ตัวนี้หางใบโพ นี่คน หางใบโพหนึ่งตัว ลงไปแล้วก็อีกตัวนึงพ่อพันธุ์เลยตัวนี้ทุกคนเลย ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ ดูทุกคน โดงสวยมากเลยตัวนี้ทุกคนดู อืมอืม ดูก่อน ไปต่อไป เดี๋ยวเราไปเก็บไว้ข้างบนเลย ไป มาดูกันว่าจะสวยแค่ไหน นี่ทุกคนได้มาแล้ว พ่อพันธุ์เลยทุกคนสวยมาก โอเค แจม เดี๋ยวมึงไงขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะทุกคน สงสารปลาเดี๋ยวเคลียร์ลงไปตรงนู้นก่อน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปช้อนที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะไม่ก็จะเป๊ะจะปิ้ง